Master on the beat, let's get it.
10 บาทก็สามารถลุ้นเป็นเจ้าของ ID ดองเพชร 1,000 ถึง 5,000 เพชรได้ แนะนำเว็บนี้เลยครับ Zombierush เว็บสุ่ม ID ดองเพชร no เกรียน 100%นอกจากนั้นยังไม่พอมีโอกาสลุ้นได้ EX ติดมาใน ID อีกด้วย มีทั้งระบบ iOS และ Android กดลิงก์ใต้ description ได้เลย
เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChinLi RedCard นะผมก็เป็นไปตามคาดนะผมว่าตัวละครตัวแรกของ EX ในรอบ 5.5 ปีเนี่ยต้องเป็นลุจิอย่างแน่นอนนะผมก็อย่างแน่นอนละฮะเขาประกาศโต้งๆมาสักขนาดนั้นนะผมถ้าผิดเพี้ยนไปก็คงจะแย่เอานะผมแต่ที่คาดไม่ถึงเลยนะผมก็คือสีของตัวละครนั่นเองนะผมคือสีของลุจิเลยนะผมไม่คาดว่ามันจะเป็นสีน้ำเงินนะผมก็คิดว่าน่าจะเป็นสีเขียวไม่ก็สีขาวไปเลยนะฮะแต่มาแบบนี้ก็ถือว่าโอ้โหมันเข้าสู่ meta ของยุคสีน้ำเงินแบบที่แท้ true ไปแล้วนะฮะแล้วก็มาคู่กับลุจิโล่ขาวด้วยนะผมซึ่งตัวละครความสามารถไม่ธรรมดาเลยนะผมทั้ง2ตัวเลยนะผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันในคลิปนะผมรบกวนฝากกดไลค์ให้กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยผมถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันในคลิปเลยครับ
ใครที่กำลังมองหาพื้นที่ในการซื้อขายแลกเปลี่ยน ID เกม One Piece Bounty Rush มาที่นี่เลยครับผมกลุ่มแอดเอกใจเกเรนะผมมีสมาชิกถึง 150,000 คนนะฮะต้องการซื้อขาย ID หรือ ID ดองเพชรนะผมไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือ Android สามารถติดต่อไปที่แอดมินเอกพัฒน์จูจิตได้เลย รับรองปลอดภัย 100% ลิงก์อยู่ใต้ description นะฮะของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้น
มาเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยนะผมก็คือคาคุตัว legend ข้างตู้นั่นเองนะผมที่จะมาเป็นโล่ขาวนะฮะ มาดูกันที่ skill ก่อนนะผม โดย skill ที่ 1 นะผม Tempest Kick Sky Slicer นะผมหรือว่าเท้าวายุ Sky Slicer นะมี cooldown อยู่ที่31วิที่เลเวล5นั่นเองนะผม เป็น skill รูปแบบกดค้างนั่นเองนะผม ถ้าเกิดว่ากดค้างไว้เนี่ยจะมีการลด damage ที่ได้รับลดลงด้วยนะผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าปล่อยมือนะผม จะปล่อยการโจมตีระยะกลางออกไปพร้อมผลซัดปิวนะฮะ และนอกจากนั้นยังไม่พอนะผมยังสามารถทบ damage ที่ได้รับระหว่างที่เรากดค้างอยู่นะผมย้อนกลับไปหาศัตรูได้ด้วยนะผม แต่ว่ามันจะมี damage บางอย่างที่มาจาก trait ของตัวละครเนี่ยอาจจะไม่สามารถนับรวมไปได้นั่นเองนะฮะ แล้วบาง hit ของ skill นี้นะผมสามารถทะลุสิ่งกีดขวางได้นั่นเองนะผมแล้วก็มีลด buff attack ศัตรูลงด้วยนะผมที่เลเวล5นั่นเองนะผมส่วนทางด้านของ skill ที่2นะผมโนตพิโซนะผมคิริมังจิโร่นะฮะก็เป็น skill ระยะไกลนะผมมี cooldown อยู่ที่ 27 วินาทีนะฮะพร้อมกับมีโอกาสที่ทำให้ศัตรูติด stun ได้ด้วยนะผมแต่ถ้าเกิดว่าศัตรูไม่ติด stun นะผมจะถูกซัดปิวแทนนะผม skill นี้จะทำ damage โดยไม่สนใจ defense นะผมพร้อมกับมี damage เพิ่มเติมถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มหมวกฟางด้วยนะฮะระหว่างที่ใช้งานเนี่ยก็จะกันชะงักด้วยนะผมและสุดท้ายเลยก็คือ team boost นะผมถ้า team boost ติดก็คือจะฟื้นฟูเลือดกลับคืนมาให้กับคนทั้งทีมนั่นเองนะฮะ ส่วนทางด้านของ trait ของตัวละครตัวนี้นะผมถ้าเลือดมากกว่า 70%นะผมเติมเกจธงได้มากกว่า 100%นั่นเองนะผมก็จะเหมือนพวกไคโดโลบิ๊กมัมโลหรือว่าตัวละครอย่างน้องงูนั่นเองนะผมก็คือเติมเกจได้มากกว่า 100%นั่นเองนะฮะและถ้าเราอยู่ในธงตัวเองนะผมเกจธงมากกว่า 120 จะเร่งความเร็วในการ cooldown เนี่ยเร็วขึ้นถึง 100%เลยนะผมพร้อมกับ damage แรงขึ้นอีก 50%ด้วยนะฮะนอกจากนั้นนะผมการโจมตีปกติฮิตที่ 3 ของตัวละครตัวนี้มีผลซัดปิวด้วยนะผมกันชะงักกันล้มกันซัดปิวระหว่างที่เรากด skill 1ครั้งไว้นั่นเองนะผมแปลว่า cancel ไม่ได้นะผมถ้าเกิดว่ากันสถานะด้วยนี่ยิ่งจะทำให้ cancel ไม่ได้เลยนะฮะและเกจที่1นะผมเมื่ออยู่ในธงตัวเองนะผมมีลด damage 30%นะผมพร้อมกับกันสถานะในการหยุดการเคลื่อนที่จากศัตรูด้วยนั่นไงแปลว่า skill 1ไม่สามารถที่จะขัดได้นั่นเองนะผมและเมื่ออยู่ในธงตัวเองที่มีเกจมากกว่า 80%นะผมก็จะกันชะงักแล้วก็กันซัดปิวนะผมพร้อมกับมีลด damage อีก 50% เลยนะผมถือว่าลด damage ค่อนข้างเยอะอยู่นะผมส่วนทางด้านของ trait ที่2นะผมเมื่อซัดปิวศัตรูได้นะผมจะมีการฟื้นฟูเลือดกลับมา 20% ของ Max HP นะผมและเมื่อถูกโจมตีโดยกลุ่มหมวกฟางนะผมจะมีการฟื้นฟูเลือดขึ้นมา 5% ของ max เลือดเรานะผมพร้อมกับลบสถานะเสริมแกร่งของศัตรูออกได้ด้วยนะฮะอันนี้เหมือนจะชี้ชัดไปเลยนะผมว่าถ้าเป็นโซโลมาตีเราเนี่ยโดนลบ buff ฮาคิมัจจุราชแน่นอนนะผมแล้วสามารถสวนเขาตายได้เลยนะเนี่ยไอ้นี่มันเจาะจงกลุ่มอีกแล้วนะผมแล้วก็เล็งหัวไปที่โซโลเลยนะผมเหมือนกับเลลี่ดำที่เล็งกับตัวละครของโอเด้งนะฮะส่วน boost trait นะผมถ้าเกิดว่าได้รับ damage มากกว่า 45% ของ max เลือดนะผมก็จะมีการฟื้นฟูเลือดกลับคืนมา 5% ของ HP นั่นเองนะฮะมาดูกันต่อที่ตัวละครตัวถัดมากันบ้างนะผมตัวละคร EX ตัวแรกของรอบ 5.5 ปีนะผมก็คือลุจิร่างผลตื่นนะผมเป็นตัวละครสายวิ่งสีน้ำเงินที่สามารถเปลี่ยนสายเป็นสายหมัดได้นั่นเองนะฮะโอเคมาเริ่มดูจาก skill ของร่างคนก่อนเลยละกันนะผมก็คือ skill ที่1นะผมเท้าวายุนะครับผมก็คือจะสร้างเป็น marker ขึ้นมานะผมที่เราจะมองเห็นแค่คนเดียวนะผมจากนั้นเราสามารถขยับตัว marker ไปไหนมาไหนก็ได้นะผมแล้วเมื่อเราปล่อยมือจาก skill นะผมตัวละครลุจิจะ warp ไปอยู่ตรงที่ marker ที่เรากำหนดเอาไว้นะผมพร้อมกับทำ damage ระยะกลางพร้อมซัดปิวศัตรูด้วยนะผมทำ damage น่าจะอิงจาก HP ของศัตรูนะผมทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะผมแล้วก็ไม่มีการติด critical แต่อย่างใดนะผมระหว่างที่ใช้ skill จะมีการกันชะงักนะผมและถ้าเกิดอัพจนเลเวล5เนี่ยจะมีการลด attack ศัตรูลงด้วยถ้าโดน skill นี้เข้าไปนะฮะ ส่วนทางด้านของ skill ที่2นะผมลาซอนั่นเองนะผมเป็นการโจมตีระยะไกลนะผมและระหว่างที่ใช้งานเนี่ยยังเป็นอมตะอีกด้วยนะผม cooldown ค่อนข้างที่จะไวมากๆเลยนะผมแค่ 23 วิเองนะผมน่าจะใช้เพื่อในการหลบ damage ได้อย่างดีเลยนะผมสำหรับ skill นี้นะฮะส่วนต่อมานะผมทางด้านของผลตื่นกันบ้างนะผมเป็นสายหมัด attacker นะครับผม skill ที่1นะผม Hand Pistol นั่นเองนะผม cooldown ค่อนข้างที่จะไวมากๆนะผมแค่ 22 วิเท่านั้นเองนะผมจะ warp ไปหาศัตรูระยะไกลผมพร้อมกับติดสถานะใส่ศัตรูเนี่ยคือ Call Status นะผมทำ damage แต่ไม่สนใจ defense ด้วยนะผมเมื่อโจมตีศัตรูที่เลือดมากกว่า 70%นะผมจะทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเพิ่มเติมนะผมถ้าใครคิดภาพไม่ออก น่าจะอารมณ์เดียวกับไคโดวิ่งนะผมตอน skill แห่นะฮะก็คืออาจจะมี Extra Damage นะผมที่จะทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเพิ่มเติมเข้ามาจาก damage ของ skill ด้วยนะผมแล้วก็ระหว่างที่ใช้จะกันชะงักนะผมมีลบ buff attack ที่เลเวล5นะฮะก็ถือว่าเป็น skill ที่ cooldown ไวแล้วน่าจะมี damage ที่รุนแรงพอสมควรเลยนะผมสำหรับ skill นี้นะผม และ skill ที่2นะผม Six King Pistol นะผมทำ damage ระยะไกลพร้อมผลซัดปิวนะผมทำ damage แบบไม่สนใจ defense อีกแล้วนะผมพร้อมกับติดสถานะ Call Status นะผมใส่ศัตรูนะฮะมี damage เพิ่มเติมเป็น damage แบบ fix อีกแล้วนะผมและ damage แบบ fix เนี่ย critical จะไม่มีผลนะผมแล้วก็เป็นอมตะระหว่างที่ใช้งานด้วยนะผมโอ้โหมี skill อมตะ2 skill เลยนะผมก็ถือว่าเป็น EX ที่ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องพอสมควรนะผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะส่วนทีม boost นะผมก็จะเป็นทีม boost ของสายหมัดหรือว่า attacker นั่นเองนะผมก็ถ้าเกิดว่าติดทีม boost เนี่ยก็จะเพิ่ม attack ให้กับทีมเรานั่นเองนะฮะต่อมานะผมมาดูทางด้านของ trait ของตัวละครตัวนี้กันบ้างนะผมมาเริ่มจาก character trait ก่อนเลยนะผมถ้าเกิดว่ากดโจมตีปกติค้างไว้นะผมตัวละครตัวนี้จะเปลี่ยนร่างนั่นเองนะผมจะเปลี่ยนร่างเป็นผลตื่นนะฮะตอนที่เราเปลี่ยนร่างเป็นผลตื่นก็คือจะได้ attack เพิ่มขึ้น 30% เป็นเวลา 20 วินาทีนะผมแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนร่างกลับเป็นร่างวิ่งหรือร่างต้นนั่นเองนะผมก็จะได้ buff ความเร็วแทนนะผมแปลว่าสามารถกดสลับไปสลับมาได้เพื่อเพิ่ม buff ตัวเองนั่นเองนะฮะถือว่าค่อนข้างโกงเอาเรื่องอยู่นะผมอยากได้ buff ตอนไหนก็แค่สลับไปสลับมาเท่านั้นเองนะฮะและเมื่อทำ damage จากการโจมตีปกติธรรมดา hit ที่ 1 hit ที่2เนี่ยมีโอกาส 50%นะผมในการทำให้ติดสถานะ Call เป็นเวลา 15 วินาทีนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายสถานะใหม่นิดนึงแล้วกันนะผมเผื่อคนยังไม่เข้าใจนะผมว่าสถานะเนี้ยมันทำอะไรได้บ้างนะผม Call status นะผมหรือว่าสถานะกรงเล็บพิฆาตหรืออะไรก็แล้วแต่นะผมที่มันจะแปลในวันพรุ่งนี้ผมยังไม่รู้นะผมถ้าเกิดว่าศัตรูติดสถานะนี้นะผมจะลดเลือด 5% ของ Max HP นะผมและที่สำคัญก็คือจะไม่สามารถใช้ skill รูปแบบแบบกดค้างได้เลยนะผมไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบปกติธรรมดานะผมหรือว่าจะเป็น skill ก็ตามนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่าแบบวิ่งของโรเจอร์อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าติดสถานะที่เข้าไปโรเจอร์ก็จะไม่สามารถกดวิ่งค้างได้นะผมหรือการโจมตีสลับร่างของคิดรอหรือว่าเอสยามาโตะนะผมที่จะมีการสลับไปสลับมาเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้ได้นะผมถ้าเกิดว่าตัวละครนั้นน่ะไม่ได้กันสถานะนะผมแต่ในกรณีของน้องงูนะผมถ้าน้องงูอยู่ในธงตัวเองเนี่ยมันกันสถานะอยู่แล้วนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะบล็อกสถานะตรงนี้ของน้องงูไม่ได้เพราะว่าน้องงูมันกันสถานะได้หมดทุกสถานะเลยนะฮะแต่ถ้าน้องงูอยู่นอกธงเนี่ยแปลว่าน้องงูจะไม่สามารถบินกลับธงได้นั่นเองนะฮะจะต้อง เดินเอาเท่านั้นเลยนะฮะ ส่วนทางด้านของนิกะนะผมถ้าเลือดมากกว่า 50%เนี่ยนิกะยังกันสถานะอยู่นะผมแต่ว่าถ้าเลือดต่ำกว่า 50 เนี่ยแปลว่านิกะจะไม่สามารถกดเคาน์เตอร์ได้นั่นเองนะผมก็จะแปลกๆหน่อยนะฮะแล้วก็ตัวละครอย่างบูโน่เนี่ยถามว่าติดสถานะนี้ได้ไหมติดได้นะผมเพราะว่าตัวละครบูโน่เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยผมตัวละครตัวนี้จะกันสถานะถ้าอยู่ในธงศัตรูนั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าอยู่นอกธงแล้วยังไม่ได้ใช้ skill อะไรเลยนะผมแล้วรุจิมันมาติดสถานะคอใส่บูโน่เนี่ยบูโน่ต้องวิ่งเข้าธงศัตรูเพื่อล้างสถานะก่อนนะผมถึงจะใช้ skill warp ได้หรือ skill charge ได้นั่นเองนะฮะบอกเลยนะผมว่ามีความลำบากในการต่อสู้กับตัวละครตัวนี้แน่นอนนะฮะมาดูทางด้านของ trait ที่ 1 กันบ้างนะผมเมื่ออยู่ในธงศัตรูคนเดียวนะผมจะดึงธงไวขึ้น 50%นะผมมีการชะงักการซัดปิวด้วยนะฮะระหว่างที่กำลังดึงธงอยู่นะผมก็จะกันชะงักการซัดปิวกันล้มด้วยนะผมแปลว่าเอาออกจากธงนี้ไม่ได้เลยนะผมนอกจากจะติดสถานะนะฮะและอันสุดท้ายนะผมก็คือลดระยะเวลาในการติดสถานะลง 80% นั่นเองนะผมก็คือแปลว่าสามารถใช้สถานะในการขัดในการดึงธงได้อยู่นะผมแต่ว่าแค่สถานะนั้นอ่ะมันจะหายไวแค่นั้นเองนะฮะส่วนทางด้านของ trait ที่2นะผมเมื่อถูกโจมตีโดยศัตรูที่มีพารามิเตอร์ boost นะผมลด damage ที่ได้รับลดลงเนี่ย 30% นะผมพร้อมกับลบ buff เสริมแกร่งได้ด้วยนะผมแปลว่าฮาคิแชงเนี่ยก็สามารถที่จะถูกลบได้นะผมถ้าเกิดว่าแชงเนี่ยมี buff พารามิเตอร์มานะผมไม่ว่าจะเป็น buff attack buff defense มานะผมก็สามารถลบฮาคิออกได้เลยนะถ้าเกิดว่าโจมตีโดนเรานั่นเองนะผมและเมื่อศัตรูใช้สถานะใส่เรานะผมเราจะได้ buff defense เพิ่มขึ้น 50% เป็นเวลา 10 วินาทีนะผมแล้วก็เด้งเลือดคืนมานะผมหรือฟื้นฟูเลือดกลับคืนมา 5% ของ Max HP ด้วยนะฮะยิ่งติดสถานะมายิ่งถึกขึ้นแล้วก็ได้ regen เลือดด้วยนะผมอะไรมันจะเอาเรื่องขนาดนี้นะเนี่ยแล้วเมื่อดึงธงนะผมจะฟื้นฟูเลือดถึง 30% เลยของ Max HP นะผมอันนี้มันไม่ได้บอกว่าดึงเสร็จด้วยนะผมแค่ดึงธงก็ฟื้นฟูเลือดแล้วนะผมแล้วก็ย่น cooldown skill 2ลง 20%ด้วยนะฮะส่วน trait ที่เหลือนะผม max trait นะผมหรือว่า boost trait นั่นเองนะผมเมื่อเลือดมากกว่า 90% เนี่ยจะมีการกันชะงักด้วยนะผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในร่างรุจิร่างวิ่งนะผมหรือร่างที่ยังไม่แปลงร่างนะฮะเมื่อเลือดเรามากกว่า 70% เนี่ยเราจะไม่ปรากฏตัวใน minimap นั่นเองนะผมสามารถล่องหนได้เลยนะแอบไปขโมยธงได้นั่นเองนะฮะแล้วเมื่อเรากดใช้ skill 2ในร่างนี้นะผมจะเพิ่ม speed 20% นะผมเป็นระยะเวลา 10 วินาทีนะผมแล้วก็ฟื้นฟูเลือดด้วย 15% ด้วยนะผมเอาไว้เด้งเลือดกลับคืนมาหรือฟื้นฟูเลือดได้ด้วยนะฮะเป็น skill อมตะยังไม่พอนะผมยังใช้ heal ได้อีกด้วยนะผมอะไรมันจะสารพัดประโยชน์ขนาดนี้นะเนี่ยส่วนร่างของ Attacker นะผมหรือว่าร่างผลตื่นนะผมเมื่อเลือดเรามากกว่า 70% นะผมการโจมตีปกติของเราจะไม่สนใจ def ฝั่งศัตรูเลยนะผมแล้วก็ลด damage ที่ได้รับลดลงอีก 50% ด้วยนะผมแปลว่าทั้งถึกขึ้นทั้งตีแรงนะผมถ้าเลือดเยอะนะฮะและเมื่อเราโจมตีศัตรูในธงนะผมจะมีการฟื้นฟูเลือดกลับคืนมา 5% ของ Max HP ของเรานะผมแล้วก็ไม่สนใจ trait ที่ฟื้นฟูเลือดกลับคืนมาด้วยนะผมถ้าถูก damage จนถึงกับ KO นะผมแปลว่าไอ trait เด้งเลือดกลับคืนมาตอนตายอะไรอย่างเงี้ยพวก trait กันตายแล้วเด้งเลือดทั้งหลายนะผมไม่ว่าจะเป็นจากโรเจอร์วิ่งโซโลบุกถล่มหรือว่าโซโลเอเคสนะผมที่จะมีแบบฮาคิมัจจุราชแล้วจะมีการงอกใหม่มาเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไม่ยอมตายสักทีนะผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้ตีแตกหมดเลยนะผมเพราะว่ามันไม่สนใจ trait ฟื้นฟูเลือดกลับคืนมานะฮะเพราะฉะนั้นไม่มีงอกใหม่อีกแล้วนะผมถ้าอยู่ต่อหน้าชายผู้นี้นะผมแต่ว่าในทางกลับกันนะผมตัวละครอย่างโอเด้งที่มีเลือดหนึ่งในธงเนี่ยอันนี้มันน่าจะไม่โดนนะผมเพราะว่ามันถือว่าเป็นคนละ trait กันนะผมซึ่ง trait ตัวนี้มันแค่ ignore การงอกใหม่หรือว่าการฟื้นฟูเลือดนะผมแต่อมตะเลือดหนึ่งเนี่ยยังใช้ได้อยู่นะผมแปลว่าไม่มีผลกระทบอะไรต่อโอเด้งหมัดขาวนั่นเองนะฮะโอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับตัวละครทั้ง2ตัวนะผมซึ่งจากที่อ่านมาใน trait นะผมว่าทั้ง2ตัวเนี่ยเก่งทั้งหมดเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นทั้งคาคุนะผมก็ถือว่าไม่แย่นะฮะถือว่าน่าจะเล่นได้ดีพอสมควรใน meta ปัจจุบันนะผมไม่เหมือนกับตัวละครข้างตู้ที่ผ่านๆมานะฮะเพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นสายโล่ที่มีทั้งซัดฟิลทั้งมีทั้งสถานะนะผมค่อนข้างที่จะครบเครื่องต่างๆอยู่นะผมและที่สำคัญเลย cooldown ของ skill คาคุเนี่ยน่าจะไวโคตรๆเลยนะผมเลยถือว่ามันโอเคมากๆเลยนะผมสำหรับตัวละครข้างตู้นะฮะถ้าไปเทียบกับตัวละครก่อนหน้านี้คือคนละเรื่องเลยนะผมส่วนทางด้านของรุจิเองนะผม ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะผมทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีโคตรๆนะผมแก้ทางได้ทั้งน้องงูแน่นอนนะผมพร้อมกับโรเจอร์ไปด้วยนะผมเล่นได้ทั้ง2สไตล์นะผมไม่ว่าจะเป็นสไตล์บุกลุยธงเก็บน้องงูดึงธงนะผมหรือจะเก็บวิ่งกันธงก็ได้นะผมกันไม่ให้โรเจอร์เนี่ยไปป่วนธงก็เป็นไปได้เช่นกันนะผมและนอกเหนือจากนั้นยังไม่พอนะผมการดึงธงของตัวละครรุจิเนี่ยบอกเลยว่าเหนียวแบบโคตรๆนะผมหลุดธงยากมากนะผมถ้าไม่มีสถานะคือเอาเขาไม่อยู่จริงๆนะผมแต่นะผมมันต้องแลกมากับ trait ที่ไม่มีการดึงธงแบบไม่สนใจคนยืนนั่นเองนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้จะเน้นในการเก็บ score kill ก่อนแล้วค่อยดึงธงนะผมหรือไม่ก็ถล่มธงศัตรูก่อนแล้วค่อยดึงธงนั่นเองนะผมหรือจะเนียนหายไปจาก minimap แล้วค่อยย่องเบาไปขโมยธงก็ได้เช่นกันนะผมบอกเลยว่าถ้าศัตรูไม่ดู minimap ให้ดีๆนะผมอาจจะลำบากแน่นอนเลยนะฮะส่วนทางด้านของตัวละครแก้ทางตัวละครนี้นะผมปัจจุบันผมยังมองว่าจาบาเนี่ยน่าจะมีประสิทธิภาพในการเคาน์เตอร์ได้มากสุดแล้วนะผมเพราะว่าน่าจะมี damage เพียงพอที่จะเก็บรุจิได้นะผมส่วนแชงเขียวนะฮะอาจจะเก็บได้ก็ต่อเมื่อเก็บ stack มาก่อนแล้วมา one shot ทีเดียวนะผมแต่ว่ามีฮาคิมาปุ๊บกด skill หนึ่งเพื่อตีแบบไม่สนลด damage นั่นเองนะผมมาแบบทีเผลอนะผมอันนี้อาจจะพอที่จะเป็นไปได้เช่นกันนะฮะแต่ถ้าใช้มายืนบวกแบบ1ต่อ1แต่ไม่มี stack เลยตัวเปล่าเลยเนี่ยผมว่าอาจจะโดนรุจิสวนก่อนได้เช่นกันนะฮะเพราะผมว่าตัวละครรุจิเนี่ยมีลด damage ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยผมถ้าจะให้เทียบผมว่าน่าจะเทียบกับคิดรอร่างคิดนะผมหมายถึงความถึกนะผมแต่เพิ่มเติมคือตัวละครตัวนี้มันสามารถลบฮาคิได้ด้วยนะผมเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าไม่ง่ายนะผมถ้าจะจัดการตัวละครตัวนี้นะฮะอย่างไรก็ตามนะผมก็ต้องมารอดูอีกทีแล้วกันในวันพรุ่งนี้นะผมหลังจากที่ตัวละครตัวนี้เข้ามานะผมว่ามันจะมี Impact ต่อเกมมากน้อยแค่ไหนใน meta ปัจจุบันนะผมแต่ก่อนจากกันไปนะผมก็ขออวยพรให้ทุกคนที่จะสุ่มตัวละครตัวนี้โชคดีกันทุกคนเลยนะผมขอให้กดกันไม่กี่ทีแล้วออกเลยแล้วกันนะครับผมส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันครั้งต่อไปครับเจอกัน จง subscribe